วันนี้มาเก็บวิวธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนาให้กันเบิ่งเด้อจ้ะ เป็นห้วยเป็นหนองเป็นคลองเป็นบึงอยู่ที่นี่นะจ๊ะ ไปเบิ่งข้าวงามจ้ะ ไปดูข้าวสวยๆ ป๊าด ข้าวเขาเจ้าซะมางามจ้ะ <coughs> ข้าวงามงามจ้ะ ดู เบิ่งน้ำหมอกจ้ะ เป็นหมอกเลยจ้ะ ข้าวสวยงามมากๆ เลย ป๊าด เจ้าเบิ่งข้าว ข้าวจั่งใดจั่งมางามแท้ พุ้นล่ะจ้ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น พระอาทิตย์ยอแสงเพิ่นเอิ้นเนาะ ข้าวงามค่ะ บ่แม่นจ้ะ ทุ่งไร่ทุ่งนาที่สวย สวยงามค่ะ เดี๋ยวข้อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งชัดๆ เป็นจั่งใดจ้ะ งามงาม กำลังสิเป็นฮวง ฮวงใหญ่คักคือหยัง อากาศบริสุทธิ์จ้ะ อากาศบริสุทธิ์ดี ทุ่งไร่ทุ่งนานี่จ้ะ สุดยอดมากๆ เลย นี่อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะ ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่นี่ อยู่ไอ้กำลาไสยจ้ะ อยู่บ้านเหล่าใหญ่ ก็เลยมาเก็บวิวธรรมชาติ ทุ่งไร่ทุ่งนาให้กันเบิ่งกัน เป็นยังไงจ้ะ ธรรมชาติที่นี่ มาเก็บพระอาทิตย์ยอแสงให้กันเบิ่งจ้ะ ผู้ใดคิดฮอดบ้านฮอดซองพุ้นจ้ะ วิวหนึ่งด้านหลัง ถ้าผู้ใดคิดฮอดบ้านฮอดซองพุ้นเด้อจ้ะ โน่น เถียงไร่เถียงนา เป็นยังไงจ้า เป็นไง ท้องฟ้าท้องเขาสดใส บรรยากาศท้องทุ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนา เทียบเป็นผู้ใด ถ้าใครคิดถึงบ้าน คิดฮอดบ้าน ก็ดูวิวทิวทัศน์ตอนเช้าๆ อยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนา มีป่าข้าว ทุ่งหญ้า นี่แหละจ้ะ ข้าวที่สดสวยงดงามมากๆ จ้ะ แล้วก็มีคลองจ้ะ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำคลองนะคะ น้ำคลอง จะเป็นบรรยากาศที่ทุ่งไร่ทุ่งนา ถ้าใครคิดถึงบ้านก็ชมคลิปชมหยังกะนี่แหละจ้ะ จินตนาการว่า เออ เราเคยอยู่บ้าน เราชอบวิวบรรยากาศแบบนี้นะคะ เป็นยังไงจ้ะ โอเคคักบ่ วิวบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ที่กาฬสินธุ์เด้อจ้ะ อันนี้อยู่ที่กมลาไสย อยู่กาฬสินธุ์ บ้านเฮาเนาะ ผู้อยู่ต่างจังหวัดจังซี้แหม ต่างจังหวัดอยู่เมืองนอกเมืองนา เบิ่งนกจ้ะ เบิ่งนก เบิ่งนก นกกลุ่มนี้ นี่ นก ก็สิคิดฮอดบ้านนี่จ้ะ คิดฮอดบ้านแล้วก็ โอ้ย คิดฮอดบ้านเด้ คนทุกคนถ้าไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด คิดถึงบ้านแน่นอนจ้ะ คิดถึงบ้านนะคะ เนี่ย ชมวิวบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ที่กาฬสินธุ์จ้ะ ป่าเขานี่สุดยอดเลยจ้ะ งามงาม อยู่ที่ ป่าเขาป่าน้ำ สุดอลังการมากๆ แต่ว่าป่านี่งามกว่าหมู่จ้ะ นี่ป่านี่งามกว่าหมู่นี่ อยู่ที่มุมนี้นะจ๊ะ พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นจ้ะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะ เขาเอิ้นว่าพระอาทิตย์กำลังจะยอแสงนะ กำลังสิขึ้นเนาะ เดี๋ยวจะไปดูอีกจุดนู้นอีกจ้ะ ดู อุ้ย นกน้อยมาจ้ะ เขาผู้ใดรู้เนาะ เขาผู้ใดก็จะสะแพงเด้อ ถ่ายเขาหมู่เจ้าเด้อนี่ งามงามจ้ะ สุดยอดเด้อนี่ ถ่ายได้บักหลายเด้อนี่ ข้าวไม่ได้ดำนะจ๊ะ นี่ข้าวผายเอา โอ้ย พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นนะจ๊ะ สวย ถ้าใครชอบวิวธรรมชาติก็ชมคลิปนี้นะจ๊ะ อันนั้นจะเป็นควัน เป็นหมอกจ้ะ นั่นเป็นหมอกจ้ะ มาถ่ายคลิปวิวธรรมชาติทุ่งไฮ่ทุ่งนา เบิ่งนำกันนี่แหละจ้า เป็นจั่งใดจ้ะ หมู่เจ้าเบิ่งโลดว่ามันสวย เป็นยังไงจ้ะ สวยงามมากบ่ คนกับวิว <laughs> วันนี้ มื้อนี้มานั่นจ้ะ มาเอาบุญกฐินอยู่บ้าน ข้าวฮวงใหญ่ๆ โอ้ย สะออนข้าว นี่จ้ะ ข้าว เจ้าเบิ่งโลด มันเป็นตาสะออนแท้ ข้าวรวง อันนี้เพิ่นเอิ้นข้าว เพิ่นเอิ้นข้าวรวงทองจ้ะ นี่ข้าวรวงทองนะคะ อันนี้ข้าวรวงทอง รวงทองนี่เป็นยังไง หมายถึง ไอ้รวงทองนี่ก็หมายถึงว่า ข้าวกำลังสีเหลือง เพิ่นเอิ้นข้าวรวงทองจ้ะนี่ วันนี้ก็เลยมาเก็บภาพธรรมชาติ ภาพทุ่งไฮ่ทุ่งนาให้กันเบิ่ง ผู้คิดฮอดบ้านจ้ะ ถ้าใครคิดถึงบ้านก็นี่แหละจ้ะ อยู่บ้านเฮาก็สิได้กินข้าว ได้ชมเสียงนกเสียงหนู เสียงอีหยังนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวไปดูจุดน้ำคลองอีกนะคะ ทางก็เขาเอิ้นทางขี้หินแห่เด้จ้ะ ทางขี้หินแห่เพิ่นเอิ้น <laughs> อากาศดีจ้ะ วันนี้มาสูดอากาศอยู่ที่กาฬสินธุ์ กมลาไสย บ้านเก่าจ้ะ หม่องนี้เป็นบ้านเก่าเด้อ ก็เลยมาตลอดจ้ะ มาบ่อยๆ ดูตรงจุดนี้นะจ๊ะ นี่ ตรงจุดนี้ ชาวบ้านจะมาดักปลา จะเป็นดักปลานะคะ ดักปลาไว้ เขาเจ้าก็สิเอาปลาเอาหยังมาใส่ เอาลอบจ้ะ มาลอบมาใส่ไว้ดักปลานะคะ นี่ตรงจุดนี้จ้ะ มักบรรยากาศอีหลี เถียงนาน้อยคลอยลัก นี่เด้อผู้ใดคิดฮอดเถียงนาจ้ะ นี่คือเถียงนานะจ๊ะ เขาเอิ้นเถียงนาเด้อ เขาบ่ได้เอิ้นเฮือนเด้อจ้ะ เป็นเถียงนา ข้อยสิมานั่งเถียงนาให้เจ้าเบิ่ง เถียงนาน้อยจ้ะ นี่ เป็นเถียงนา รถมาแล้ว เดี๋ยวค่อยหลบรถให้เพิ่นก่อน เป็นยังไงบรรยากาศอยู่ที่กาฬสินธุ์จ้ะ กาฬสินธุ์ นี่จ้ะ นกบินจ้ะ บินไปละ สวยงามค่ะบ่จ้ะ อุ้ย ปลาไหม ปลาบอนจ้ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ น้ำห้วยจ้ะ น้ำห้วย น้ำคลอง ห้วยน้ำคลองนะคะ นี่คือเอิ้นกุดบึงโดนจ้ะ กุดบึงโดน พุ้นฝั่งนั้นก็จะมีบักฮุ่งบักหอย เป็นกุด กุดบึงโดนเพิ่นเอิ้น พุ้นน่ะนกอยู่เทิงต้นไผ่ ถ้าใครชอบเด้อจ้ะ วิวธรรมชาติจ้ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น อยู่ที่ ถ้าหากผู้ใดชอบธรรมชาติวิวทิวทัศน์ก็ เฮาก็มองไปแล้ว มองไปแล้วเราก็มีความสุขจ้ะ มีความสุข ถ้าใครชอบอยู่วิวธรรมชาติแบบนี้นะคะ คุณจ้ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นตอนนี้ งามหลาย วันนี้มาเก็บวิวธรรมชาติให้ทุกคนเบิ่งนำกันนี่ล่ะจ้ะ ต้นดอกไม้ ดอกไม้ธรรมชาติเด้จ้ะ ดอกไม้ป่าธรรมชาติ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูเบิ่งวิวด้านหลัง แต่สะออนมันจ้ะ สำหรับคนชอบ บางคนก็อาจจะว่า ทุ่งไร่ทุ่งนา ดูมุมด้านหลังจ้ะ ทุ่งไร่ทุ่งนาบางครั้งเฮากะคิดว่ามันธรรมดา แต่เราดูบางครั้ง เราก็จินตนาการเป็นแบบให้เรามีความสุขได้นะคะ เบิ่งทุ่งข้าวฟาร์ม พุ้นน่ะนก นกตัวใหญ่ๆ จ้ะ เดี๋ยวๆ นี่ นกบิน บ่เห็นจ้ะ เดี๋ยวอีกสักพัก เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้ว สิให้มาถ่ายนกให้เบิ่งจ้ะ สวยแท้เด้ โอ้ นกกลุ่มหนึ่ง จ้ะ โอ้ย กำลังสิขึ้นจ้ะ พระอาทิตย์ โน่น โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายวิวทิวทัศน์ตรงจุดสะพาน มาเอาอากาศบริสุทธิ์ให้ทุกคนได้ชมจ้ะ เบิ่งพระอาทิตย์หม่องมุมนี้จ้ะ สวยๆ นี่ สวัสดีจ้า ตอนนี้กำลังจะอยู่ที่กุดบงโดนเด้อจ้ะ กุดบงโดน จะพาไปชมสะพานนะคะ จะพาไปชมสะพานจ้ะ มาเล่นบ้านจ้ะ มาเล่นบ้าน ก็เลยมาถ่ายวิวบรรยากาศสวยๆ ให้ทุกคนได้ชมด้วยกันนะคะ ว่าที่นี่ทำอะไรบ้าง มาเบิ่งเพิ่นปลูกพืชผักสวนครัวจ้ะ พืชผัก นี่จ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูด้วยกันนะคะ จ้ะ เป็นผักด้วยจ้ะ ผัก เบิ่งพระอาทิตย์กำลังสิขึ้น สวยงามมากๆ ลืมดับไฟ เบิ่งพระอาทิตย์กำลังสิขึ้น พระอาทิตย์ยอแสงเลย มาถ่ายวิวบรรยากาศพระอาทิตย์ให้หมู่เจ้าเบิ่งนำกัน มื้อนี้มาเอาบุญกฐินจ้ะ มาเอาบุญกฐินนะจ๊ะ เป็นไงจ้ะ อยู่บรรยากาศบ้านข่อย ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ที่กาฬสินธุ์นะจ๊ะ บรรยากาศโอเค สุดยอดคักบ่ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงจุดที่สะพาน บรรยากาศเนี่ยสุดยอดจ้ะ ฟังเสียงนก บรรยากาศนี่สุดยอดอยู่ที่นี่ เนี่ย สะพานบ้านค่อย บักฮุ่งหน่อย นี่จ้ะ สะพานเด้อจ้าเนี่ย บ่แม่นเถียงนาเด้อ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป ย่างได้บ่ล่ะ ดอกเบญจรงค์ งามๆ จ้ะ จะไปเอาวิวบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นให้หมู่เจ้าเบิ่งนำกัน นี่ สวนผักเขาเจ้า สะพานไม้จ้ะ เจ้าเคยเห็นบ่ สะพานไม้ คันแม่นนั่นเพิ่นก็เอิ้นหางขัวเด้จ้ะ สะพานไม้นะคะ มีนกสองตัว วิวบรรยากาศสุดยอดมาก นี่ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายด้าน นี่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นจ้ะ สวยงามมากๆ เป็นจั่งใดจ้า สะพาน ชมเอ่ยชมงาม อร่ามแท้และเป็นวง <laughs> เอ้ ถ้าใครคิดถึงบ้านก็ดูคลิปนี้เด้อเบิ่งข่อยนี่ล่ะจ้ะ งามบ่ ข่อยบ่ได้ถามข่อยเด้ล่ะ วิวบรรยากาศ <laughs> วิวบรรยากาศงามบ่ โอ้ยสะออนจ้ะมาเล่นบ้าน มาเล่นบ้านก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศวิวแต่ก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะจ๊ะ ข่อยย่างลงสะพาน ตามข่อยอยู่เฮือนหน่อย เจิบ เจิบ ต้องย่างช้าๆเด้จ้ะ เช็คเบิ่งก่อน เบิ่งจ้ะ อันนี้เขาเจ้าจะดักอันนี้มัน เนี่ย ปักปอด อันนี้ดักปลาเด้จ้ะนี่ ปลาจะกระโดดขึ้นมาแล้วก็สามารถ มายาม เขาเอิ่นว่ามายาม มาเบิ่งนี่แหละจ้ะว่ามีปลาบ่ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง เอาเสียงหยังละบาด <laughs> เสียงหยังละบาด นั่น โยกได้จ้ะ เป็นสะพาน เดี๋ยวค่อยดูว่ามีปลาหรือเปล่า <coughs> มีปลาบ่น้อ โอ้ย มันมองบ่เห็นหรอกเนาะ นี่แหละจ้ะ ให้ปลากระโดดขึ้นจ้ะ อันนี้เขาเรียกว่ามาดักปลานะคะ โอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ บรรยากาศ เอ้ย สะออนจ้ะ ย่างได้บ่ <laughs> มีผ้าข่อยตกใส่ โอ้ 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 สะพานลอยได้ สะพานลอยได้ <laughs> สะพานเป็นเพิ่นเฮ็ดเป็นไม้จ้ะ เป็นข้อต่อ เป็นน็อตต่อกัน ตรงจุดนั้นก็พังไปแล้วนะจ๊ะ บ่มีปัญหาจ้ะ ด้านล่างเขาใช้ไม้อย่างดีทำ แข็งแรงอยู่จ้ะ แข็งแรงอยู่ เพิ่นเอาเสือกผูกไว้ นี่ เนี่ย นั่งได้ ก็ได้จ้ะ อันนี้คือวิวธรรมชาติอยู่ที่กุดบงโดนจ้ะ เป็นกุดบงโดนจ้ะ ถ่ายวิวธรรมชาติให้ทุกคนได้ชมด้วยกันนะคะ เป็นยังไงจ้ะวิว สวยงามคักบ่ บางคนก็คิดถึงบ้าน จะคิดถึงบ้านก็ คิดถึงบ้านก็สิอยากมาบ้านมาเฮือนเนาะ อยู่ไปทำงานอยู่ที่เมืองนอก เมืองนอกเมืองนา ก็จะคิดถึงบ้าน ก็จะนี่ละจ้ะ เบิ่งฟิวบรรยากาศแบบนี้ละจ้ะ ข้อยถ่ายมาให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ อดสาเบิ่งนะ <laughs> บ่ต้องเบิ่งข่อยดอก เบิ่งวิวแทนจ้ะ ดูวิวแทน คนก็ไม่สวยหรอก นี่จ้ะ มันจะเป็น เขาจะสิทำเป็นบันไดเด้จ้ะ เป็นบันได เป็นบันไดอยู่ที่นี่นะจ๊ะ เบิ่งปลาบ่อน โอ้ย ปลาตัวใหญ่ๆ เด้จ้ะ เดี๋ยวจะเดินไปดูเขาเจ้า เขาเจ้าสิเป็นแปลงผักจ้ะ ไปดูแปลงผัก เขาเจ้าก็สิเฮ็ดทำเป็นที่นั่งเล่นจ้ะ ที่นั่ง มันก็สิเฮ็ดเป็นหม่องนั่งเล่นนั่งหยัง โอ้ย ปลาหลายจ้ะ อยู่ที่ เป็นอะไรจ้ะ พระอาทิตย์สวยงามคักบ่คุณเจ้าว่า อันนี้ก็จะเป็นมุมอีกด้านหนึ่ง ถ้าเฮามีหนองมีหยังอยู่ใกล้แบบนี้ ถ้าเรามาสูดอากาศ บ่ต้องอยู่ในเมือง ไม่ต้องอยู่ในเมืองกรุงให้มาก มีเวลาก็มาบ้าน มาดูชมวิวบรรยากาศแบบนี้จ้ะ เฮาก็สิเกิดไอเดียหรือปรับเปลี่ยนสถานที่นะคะ ชมบรรยากาศ สุดยอดจ้ะ บรรยากาศอยู่ที่ เดี๋ยวให้ดูไอ้พระอาทิตย์ด้วยจ้ะ นี่ดูพระอาทิตย์นิดนึงฝั่งนู้นนะ เป็นยังไงพระอาทิตย์ มาเด้อผู้ใดอิจฉาข่อยบ่หมู่เจ้า ที่ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้เป็น วิวชนบท เขาเอิ้นว่าวิวชนบทอยู่เขาเอิ้นว่า บ้านนอกบ้านนาเฮาจ้ะ ก็จะมี feel บรรยากาศจังซี่แหละจ้ะ feel บรรยากาศแบบนี้สิสวยงาม สวยงามมากๆ feel บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านค่อยเด้อจ้ะ อิจฉาข่อยบ่ เที่ยวเพื่อจ้ะเดี๋ยวจะนั่งเพื่อ มีกาแฟมานั่งกินกะสิโอเคก็นี่อยู่จ้ะ โอ้ยชอบบรรยากาศ สุดยอด มักบรรยากาศหลายจ้ะ บรรยากาศวิวแบบนี้นะจ๊ะ โอเคจ้ะเดี๋ยวจะพาไปดูจุด เป็นยังไง มุเจ้าว่ามันงามส่ำใดบรรยากาศอยู่ตรงจุดนี้